สวัสดีครับวันนี้จะมาเรียนรู้วิธีการใช้โปรแกรม ChemSketch ในการวาดโครงสร้างทางเคมีนะครับ พอเราเปิดโปรแกรม ChemSketch ขึ้นมานะครับ ก็จะได้หน้าจอแบบนี้นะครับก็จะมีปุ่มต่างๆนะครับทั้งด้านซ้ายด้านขวาด้านบนนะครับก่อนอื่นนะครับสังเกตตรงด้านซ้ายนะครับตอนนี้ปุ่มที่ Active อยู่คือปุ่มตัว C นะครับก็คืออะตอมของธาตุคาร์บอนนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับพอเปิดมาเนี่ยค่า default นะครับจะเป็น ลักษณะเป็นปุ่มที่มีรูปดินสอแล้วก็มีลากเส้นตรงเส้นเดียวนะครับนะปุ่มนี้เรียกว่าปุ่ม draw normal นะครับวาดปกตินะครับ ทีนี้สังเกตลักษณะของ cursor นะครับจะเป็นรูปลูกศรแล้วก็มีตัว C ขีด C นะครับก็คือหมายถึงคาร์บอนกับคาร์บอนมาเจอกันนะครับสร้างพันธะโควาเลนต์นั่นเองนะครับ ทีนี้ลองคลิกนะครับคลิกตรงไหนก็ได้นะครับบนกระดาษหน้าจอเนี่ยนะครับลองคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะได้เป็น CH4 นะครับ CH4 ก็คือโมเลกุลของมีเทนนะครับในโปรแกรม ChemSketch จะมีฟังก์ชันนะมีปุ่มที่ใช้เรียกชื่อสารได้นะครับนะสารง่ายๆนะครับลองดูนะครับปุ่มนี้นะครับลองกดปุ่มนี้ดูนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นมาให้ว่ามีเทนนะครับทีนี้ถ้าเราจะไม่เอา ตัวชื่อมีเทนให้ปรากฏบนหน้าจอนะครับเราก็ไป undo ได้นะครับทุกครั้งที่กดปุ่มผิดนะไม่กดและไม่ชอบนะครับก็ undo ได้ตลอดนะครับ undo นะครับ ทีนี้ สังเกตนะครับตอนนี้พอเรา undo เมื่อกี้เนี่ยนะครับปุ่มที่ Active นะครับกลายไปเป็นปุ่มกลมๆตรงนี้ซะแล้วนะครับ นะปุ่มนี้เป็นปุ่มสำหรับเลือกนะครับซึ่งเรายังไม่ใช้ตอนนี้นะครับแล้วก็คาร์บอนก็ไม่ Active เห็นไหมครับนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องกลับไปที่ปุ่มเดิมก็คือปุ่มที่เป็นดินสอขีดเส้นเดี่ยวตรงนี้นะครับคลิกปุ๊บนะครับตอนนี้ cursor ก็จะกลายมาเป็น ลูกศรกับคาร์บอนคาร์บอนเหมือนเดิมแล้วนะครับคราวนี้ลองเอาลูกศรมาจ่อที่ตัว โมเลกุลของมีเทนดูนะครับและลองคลิกอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับก็จะกลายเป็นโครงสร้างที่มีคาร์บอน2อะตอมนะครับตัวนี้ชื่อว่าอะไร นะครับ กลับไปที่ปุ่มนี้นะครับ อีเทนถูกต้องไหมครับอีเทนนะครับทีนี้เราก็ไม่เอาชื่ออีเทนเราก็ไป undo นะครับ นะครับ สังเกตดูปุ่มกลับมาอยู่ที่นี่อีกแล้วนะครับ ปุ่มกลมๆเนี่ยนะปุ่มนี้คือปุ่มเลือก select นะครับ เราจะต้องกลับมาที่ปุ่ม draw normal ก็คือปุ่มดินสอตรงนี้นะครับ นะแล้วก็จะได้เป็นคาร์บอนกับคาร์บอนนะครับ จากนั้นก็ลองเพิ่มจำนวนคาร์บอนอีกนะครับทำเหมือนเดิมนะครับ คลิกเพิ่มนะครับ คลิกเพิ่มนะได้เรื่อยๆนะครับ สังเกตดูว่าในโปรแกรมนี้เนี่ยนะมันจะละคาร์บอนตัวที่อยู่กลางๆสายโซ่หรือว่ากลางๆโมเลกุลไปนะครับ ปรากฏคาร์บอนเฉพาะที่ปลายทั้งสองด้านนะครับ จากนั้นนะครับสมมุติว่าเราต้องการจะแตกกิ่งนะครับนะ แตกกิ่งตรงนี้นะก็เอาเมาส์นะครับนะมาจ่อตรงที่มีอะตอมคาร์บอนอยู่นะครับ มันก็จะปรากฏ CH2 ขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิกไปหนึ่งครั้งนะครับ คราวนี้ก็จะได้เป็น กิ่งขึ้นมาเรียบร้อยเห็นไหมครับ ทีนี้มาดูว่าพันธะคู่ทำยังไงนะครับ วิธีทำพันธะคู่พันธะ3ก็ง่าย ๆนะครับ ก็เอาเมาส์มาจ่อตรงพันธะนะครับ ให้เกิดเป็น สี่เหลี่ยมขึ้นมาบนพันธะนะลองคลิกดูหนึ่งครั้งนะครับ เห็นไหมครับ เป็นพันธะคู่แล้วนะครับ คลิกอีกทีหนึ่ง ก็เป็นพันธะเดี่ยวนะครับ พันธะคู่พันธะเดี่ยวนะครับ ถามว่าทำไมไม่เกิดพันธะ3นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันมีกิ่งแล้ว ตรงนี้มันมีพันธะ3ไม่ได้ ถ้ามีพันธะ3คาร์บอนนี้มันก็จะมีแขนเกิน4ไปนะครับ ลองมาคลิกตรงนี้ดูนะครับ พันธะคู่นะครับ คลิกอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ทำพันธะ3ได้ triple bond ได้นะครับ คลิกอีกทีหนึ่งก็กลับมาเป็นพันธะเดี่ยว นะครับ ทีนี้เราอยากจะเปลี่ยนนะเบื่อคาร์บอนแล้วอยากจะเอา อะตอมของธาตุอื่นมาใส่บ้าง อย่างเช่นออกซิเจนนะครับนะเราก็ไปเลือก อะตอมของออกซิเจนตรงนี้นะครับเลือกมานะครับ คลิกนะครับ นะแล้วก็มา อยากจะให้ออกซิเจนต่อตรงไหน สมมุติตรงนี้นะครับ ก็กดลงไป นะครับ ออกซิเจนก็จะมาพร้อมกับไฮโดรเจน เพราะว่ามันจะพยายาม ใส่ อะตอมให้ครบนะครับนะซึ่งก็เราจะไม่เจอออกซิเจนลอยๆกับพันธะเดี่ยวใช่ไหมครับนะตอนนี้ก็เป็น OH หมู่ไฮดรอกซิลนะครับ ทีนี้ถ้าเปลี่ยนเป็นพันธะคู่ได้ไหมได้ลองดูนะครับ เห็นไหมครับ เป็นพันธะคู่ไฮโดรเจนก็หายไปนะ O มี 2 แขนนะครับ ก็เป็น C double bond O นะครับ ทีนี้เอาใหม่นะครับ ไม่เอา O ตัวนี้เอาไนโตรเจนได้ไหมนะครับ ลองดูนะครับ นะถ้าไนโตรเจนมีกี่แขนนะ3แขนนะครับ ก็จะแถมไฮโดรเจนมาให้ด้วยตรงนี้นะครับ ก็เป็นแบบนี้ ทีนี้เราลองเอาพันธะคู่ตรงนี้ออกนะครับ เหลือพันธะเดียว มันก็จะเติมไฮโดรเจนให้ครบเป็นหมู่อะมิโนโดยอัตโนมัติเห็นไหมครับ NH2 นะครับ ทีนี้ลองใส่ O ไว้หน่อยแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะลองดูเล่นๆนะครับ นะ อย่าลืมว่าถ้าจะแตกกิ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ จะต้องกลับไปที่คาร์บอนก่อนนะครับ แล้วก็แตกกิ่งออกไป นะครับ แล้วก็เอาออกซิเจนมาใส่นะครับ โอเคนะสมมติว่าเราได้โมเลกุลอันนี้แล้วนะครับ ลองดูซิว่าโปรแกรมยังจะตั้งชื่อให้สารตัวนี้ได้ไหมนะน่าจะยากนะครับ ลองดูนะครับ โอเค 4 อะมิโนเพนเทน 2O นะครับนะใครเรียนวิชาออเคมมานะเคมีอินทรีย์คงจะเรียกชื่อสาร IUPAC ได้นะครับนะตัวนี้ 4 อะมิโนเพนเทน 2O ก็คือตำแหน่งที่ 4 มีหมู่อะมิโนอยู่ ตำแหน่งคาร์บอนที่ 2 มีหมู่ OH ก็คือ ไฮดรอกซิลนะครับแอลกอฮอล์นะลงท้ายด้วย O OL นะครับแล้วก็มี 5 คาร์บอนนะครับก็เป็นเพนเทนนะครับโอเคเราไม่เอาชื่อนี้แล้วกันเราก็ undo กลับไปนะครับ ทีนี้ โปรแกรม ChemSketch จะไปเชื่อมต่อกับโปรแกรมสำหรับดูโครงสร้าง 3 มิติได้ด้วยนะครับนะอันนี้เดี๋ยวลองดูนะครับ สมมุติว่าตอนนี้เราได้สารตัวนี้เราอยากจะดูที่ว่าโครงสร้าง 3 มิติมันเป็นยังไงนะครับ ก็ไปกดปุ่มนี้นะครับ ลักษณะคล้ายๆกับมีเขาเรียกอะไรเนี่ยเตตราเฮดรัลใช่ไหมครับนะลักษณะเป็นอะตอม4อะตอมนะต่อกันนะครับ คลิกปุ่มนี้ก็แล้วกันนะครับ ลองคลิกดูนะครับ คลิกปุ๊บนะครับ มันก็จะ แตก ตัวไฮโดรเจนมาให้เราครบเลยนะครับ แล้วก็เราสามารถจะหมุนดูได้ด้วยนะเป็น3มิติว่าหน้าตาใน3มิติเป็นยังไงนะครับนะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับนะ จากนั้นนะครับนะเราไปกดปุ่ม นี้นะครับนะอยู่ด้านบน ปุ่มเมื่อกี้นะครับนะกดปุ่มด้านบน ปุ่มนี้ เป็นปุ่มสำหรับดูโครงสร้าง3มิติแบบที่เราเคยเห็นที่เป็นรูปลูกปิงปองเป็นรูป เขาเรียกโครงสร้างแบบ ball and stick ใช่ไหมครับนะ ลูกปิงปองกับไม้เสียบลูกชิ้นนะครับนะเดี๋ยวลองกดดูนะครับ กดดูนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้มันก็จะขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็จะขึ้นมานะครับเป็น ลักษณะโครงสร้าง 3 มิตินะครับ แล้วก็มีการให้สีต่างๆนะครับ ตอนนี้ค่า default ก็คือถ้าเป็น อะตอมคาร์บอนนะครับ ก็จะเป็นสีฟ้านะครับ ออกซิเจนสี แดงนะครับ ไฮโดรเจนสีเทาสีขาวนะครับ ไนโตรเจนสีน้ำเงินนะครับ ลักษณะเป็นเส้นๆแบบนี้เราเรียกว่าโครงสร้างแบบ wireframe นะครับ wireframe ทีนี้ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนจาก wireframe เป็น ball and stick นะครับ ก็กดปุ่มนี้นะครับ ด้านบนดูตรงนี้นะครับนะลองกดดูนะครับ ball and stick นะครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับนะก็จะได้โครงสร้างนะครับ แบบที่เราคุ้นตานะครับนะ คาร์บอนก็เป็นสีน้ำเงินโทษสีฟ้านะครับแล้วก็ไนโตรเจนสีน้ำเงินออกซิเจนสีแดงนะครับไฮโดรเจนอะตอมเล็กเล็กหน่อยนะไฮโดรเจนเป็นอะตอมเล็กที่สุดนะครับก็เป็นอะตอมเล็กๆตรงนี้นะครับอยู่ที่ปลายนะครับเราสามารถที่จะใช้เมาส์นะครับคลิก ปุ่มด้านซ้ายแช่ไว้แล้วก็หมุนนะหมุนดูได้ด้วยนะครับ หมุนดูได้ นะครับทีนี้ถ้าอยากจะให้มันหมุนให้เราอัตโนมัติก็มากดปุ่มนี้ได้นะครับที่คล้ายๆกับ ดาวเสาร์หรือเปล่ามีเม็ดกลมๆแล้วก็มีคล้ายๆวงแหวนรอบๆเนี่ยลองกดดูนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะ เปลี่ยน ทิศทางนะครับหมุนให้เราดูนะครับสวยมากนะครับนะทีนี้มีแบบอื่นไหมนะครับมีอีกนะครับ แบบนี้ก็มีนะครับนะแบบนี้เรียกว่าแบบ space filling นะครับข้อดีของแบบนี้คือจะแสดงลักษณะ อะตอมใหญ่เล็กตามสัดส่วนของอะตอมจริงๆนะครับอย่างเช่นไฮโดรเจนก็ที่คล้ายๆกับตีนของหนอนเนี่ยนะก็เป็นสีเทาๆเล็กๆคาร์บอนก็สีฟ้าออกซิเจนสีแดงไนโตรเจนสีน้ำเงินนะครับมีแบบอื่นอีกไหมแบบเป็นหมอกๆก็มีลองดูนะครับ นะครับมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับหรือผสมกันนะครับ มีหลายแบบนะครับลองคลิกเล่นดูนะครับ แบบนี้ก็มีนะครับ ทีนี้ อีกปุ่มหนึ่งก็คือปุ่มนี้นะอยู่ข้างๆกับดาวเสาร์เมื่อกี้ปุ่มนี้ก็ จะทำให้มันเปลี่ยน สไตล์นะครับไปเรื่อยๆนะครับไม่เบื่อนะครับเห็นไหมครับมันก็เปลี่ยนให้เราอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็คือ วิธีการใช้โปรแกรม ChemSketch ทีนี้เราดูโครงสร้าง3มิติเบื่อแล้วเราจะกลับไปที่ ChemSketch ยังไงก็คลิกที่กากบาทนะปิดไปเลยนะครับ ปิดไปเลยนะครับ นะก็จะกลับมาที่ ChemSketch เมื่อกี้ได้นะครับทีนี้ ลักษณะโครงสร้างแบบนี้เนี่ยนะครับนะเรา ก็สามารถที่จะจับหมุนได้เหมือนกันนะครับนะจับหมุนได้เหมือนที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับอันนี้นะครับ โอเคครับก็อันนี้เป็นวิธีการใช้ โปรแกรม ChemSketch เบื้องต้นนะครับนะอยากให้ลองผิดลองถูกนะกดปุ่มโน่นนี่นั่นดูนะครับเดี๋ยวก็จะใช้ได้นะใช้คล่องนะครับนะต้องลองผิดลองถูกนะครับ กดปุ่มผิดก็ undo อย่างเดียวนะครับโอเคนะครับนะสวัสดีครับ